สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของโครงงานอาชีพนะครับ ขั้นตอนว่าเรามีวิธีการอย่างไรในการทำโครงงานอาชีพ และวันนี้นะครับจะอธิบายในส่วนของบทที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของวิธีการดำเนินงานโครงงานนะครับ ว่ามีขั้นตอนวิธีการอย่างไรนะครับ ในการที่จะเขียนเป็น paper นะครับเป็นเล่มรายงานที่จะให้คนอื่นนะครับ มาดูว่าเรามีวิธีการอย่างไรในการทำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูกันเลยว่ากระบวนการทักษะนะครับ และเทคนิคต่างๆเนี่ย นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนบทที่สามนะครับ ครูก็จะมีแบบฟอร์มนะครับ ให้กับนักเรียน ก็คือแบบฟอร์มนี้นะครับ จะเป็นแบบฟอร์มที่จัดทำบทที่สามซึ่งนะครับครูได้กำหนดโดยมี หัวข้อเรื่องนะครับ อยู่สี่หัวข้อที่สำคัญและในบทที่สามจะต้องมีนะครับ อันแรกก็คือ หนึ่ง วัสดุอุปกรณ์ สอง งบประมาณ สาม รูปชิ้นงาน สี่ วิธีการดำเนินการจัดทำชิ้นงาน ซึ่งแบบฟอร์มนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องปรับ ก็คือในตัว อักษรที่มีสีแดงนะครับ โดย บรรทัดแรก การจัดทำโครงงานอาชีพเรื่อง ตัวนี้นะครับ ให้นักเรียนปรับเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้ว ในหัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์นักเรียนก็ นะครับ ดูว่าโครงงานอาชีพของเราเนี่ยนะครับ โครงงานของเราเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มีวัสดุที่ใช้มีอะไรบ้าง นะครับ ให้นักเรียนบอกให้ละเอียดนะครับ ให้ครบทุกชิ้น นะคะ ต่อไปหัวข้อที่สองก็คือเรื่องของงบประมาณ งบประมาณนะครับ ก็จะสอดคล้องกับวัสดุอุปกรณ์ นะครับ ในการจัดทำงบประมาณมีความสำคัญอย่างไร ในการที่เราทราบราคา นะครับ เช่น เราไปซื้อ พวกกะลามะพร้าว หรือจะไปซื้อโคมไฟ หรือจะไปซื้อหลอดไฟ ซึ่งมีจำนวนเงินทั้งสิ้น นะครับ ในส่วนของ งบประมาณ นักเรียนก็จะต้องตั้งไว้ว่า ของที่เราจะใช้นะครับ มีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ไปซื้อไปสืบราคามานะครับ เดี๋ยวงบประมาณ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปอีกในส่วน ตัวอย่างนะครับ ลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นงบประมาณบอกไว้เลยว่ามีความสำคัญนะครับ ต่อไปอันที่สามครับ เป็นรูปชิ้นงาน รูปชิ้นงานเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องทำชิ้นงานให้เสร็จก่อน แล้วก็ถ่ายรูปจริง นะครับ แล้วก็เอามาใส่ นะอันนี้คือรูปชิ้นงานนะครับ ต่อไปวิธีการดำเนินงานนะครับอันนี้อยากจะให้เราบอกเป็นขั้นตอนนะครับว่าหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรพร้อมรูปประกอบ นะครับจนครบกระบวนการของโครงงานของเรา นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งครูสมมุติเรื่อง โครงงานอาชีพขึ้นมาคือเรื่องโคมไฟจากกะลามะพร้าว นะครับ จะเห็นว่า ชื่อโครงงานของเรานะครับก็คือโคมไฟจากกะลามะพร้าวโดยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ครับครูมีอยู่ทั้งหมดสิบสี่ตัว ดังนั้นก็เขียนมาทั้งหมดเลยฮะสิบสี่ตัว นะครับหนึ่งกะลาสองรากไม้สามหลอดไฟสี่สายไฟห้าสวิตช์หกแลกเกอร์เจ็ดกระดาษทรายเขียนมาทั้งหมดครับ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องมาเขียนตัวงบประมาณ ตัวงบประมาณนะครับของบางอย่าง ที่บ้านเรามี เราก็ไม่ต้อง ซื้อเราก็ไม่ต้องนำมาเขียนในส่วนของงบประมาณ นะครับอย่างเช่น งบประมาณของครูตัวนี้นะครับเห็นจะเห็นว่าสว่านไฟฟ้านะครับครูไม่ได้ใส่ เพราะที่บ้านเรามีเราก็ไม่ต้องใส่ เห็นไหมครับเราจะใส่ในส่วนที่เราจะต้องไปซื้อนะครับดังนั้น เมื่อเราใส่จนครบแล้วจะเห็นว่าราคางบประมาณที่เราตั้งครับก็คือสองร้อยแปดสิบบาท ซึ่ง เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้สองร้อยแปดสิบบาทคือทุนนะฮะ ตัวนี้จะสามารถบอกได้ว่าชิ้นงานของเราจะตั้งราคาเลทอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ จะเห็นว่ามีความสำคัญนะครับ เราจะทำชิ้นงานออกมาจะได้กำไรหรือขาดทุนก็อยู่ที่การตั้งงบประมาณนะครับจึงมีความสำคัญนะฮะ ต่อไปครับรูปชิ้นงานจริงนะครับครูก็ถ่ายรูปชิ้นงานนะครับที่มันเสร็จแล้วก็เอามาใส่ นะครับดังตัวอย่าง และหัวข้อสุดท้ายคือวิธีการดำเนินการในการจัดทำชิ้นงานนะครับเราจะต้องบอกเป็นขั้นตอนนะครับว่าเรามีวิธีการขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับพร้อมรายละเอียด นะครับพร้อมรายละเอียดเช่น อันแรกนะครับอันที่หนึ่งอันนี้จะเป็นยกตัวอย่างแค่ขั้นตอนเดียวนะครับหนึ่งคือนำกะลามะพร้าว นะครับมาขูด เห็นไหมฮะตกแต่งผิวให้มันสวยงาม เราก็ไปเอา รูปนะครับที่เรากำลังขัดกะลามะพร้าวนะครับเอามาใส่ ซึ่งถ้าเกิดมีทั้งหมด หกขั้นตอนนักเรียนก็จะต้องใส่ทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับพร้อมรูปประกอบ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเมื่อเราเสร็จกระบวนการเสร็จแล้วถือว่าบทที่สามเราเสร็จสิ้นครับ นะครับ สิ่งที่ครู ต้องการเน้นย้ำนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว งบประมาณนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยไปสืบราคาจริงนะครับเพราะมันจะมีผลต่อชิ้นงานเราและก็จะมีผลต่อ การ ได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ นะครับวันนี้นะครับในส่วนของบทที่สามนะครับก็มีเนื้อหาสาระ เท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนก็ลองเอาไปปรับใช้ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับที่การสำหรับการรับชมนะครับ